ทำธุรกิจร้านกาแฟ ต้องลงทุนเท่าไหร่ ต้องเตรียมตัวยังไง มาดูกันครับสำหรับวันนี้นะครับ เหมาะกับเพื่อนๆที่สนใจจะเปิดร้านกาแฟมากๆเลย จากประสบการณ์นะครับ ในการเปิดมาแล้วและศึกษาเรียนรู้มานะครับ หลักๆร้านกาแฟมีหลายประเภทด้วยกันครับ ประเภทแรกนะครับ หลายๆคนก็อาจจะเคยกิน เคยใช้หรือเคยเห็นนะครับ กาแฟตามตลาดตามข้างทางรถเข็นนะครับ กาแฟพวกนี้ครับ เราไม่ต้องใช้เงินลงทุนเยอะ เพราะส่วนใหญ่นะครับ เขามักจะใช้ผงชง ดังนั้นนะครับ กาแฟพวกนี้อาจจะอยู่ที่หลักพันกลางๆถึงหลักหมื่นครับ หรือว่าบางคนนะครับ ไปซื้อแฟรนไชส์นะครับ ก็อาจจะหลักหมื่นนะครับ แต่แฟรนไชส์ก็จะดีหน่อย เพราะว่าเขาจะมีสูตรมาให้ว่าจะต้องชงยังไงให้อร่อยนะครับ และอีกประเภทหนึ่งนะครับ ก็เป็นประเภทที่อาจจะสูงขึ้นมาหน่อย หรือใช้เงินลงทุนเยอะกว่าหน่อยนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของกาแฟสดนะครับ กาแฟสดเนี่ยจะมีความละเอียดอ่อนกว่าค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าจะต้องมีการควบคุมอุณหภูมิด้วย ถ้าร้อนเกินไปกาแฟก็จะหยาบนะครับ เย็นเกินไปกาแฟก็จะละเอียดทำให้น้ำที่ไหลออกมาเวลากลั่นกาแฟ จะไม่เป็นตามมาตรฐาน อาจจะทำให้รสชาติเนี่ยเปลี่ยนหรือกาแฟไม่อร่อยนะครับ ดังนั้นเนี่ยพวกนี้นะครับ เขามักจะเป็นร้านขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อย อาจจะจากร้านสวยๆ ตกแต่งสวยๆ ก็มีแอร์นะครับ เปิดเพื่อให้อุณหภูมิของกาแฟเนี่ยคงที่เพื่อให้เราเนี่ยกลั่นกาแฟแล้วออกมารสชาติอร่อยครับ แล้วกาแฟประเภทนี้นะครับ ก็อาจจะใช้เงินลงทุนหลักหมื่นกลางขึ้นไปนะครับ ถึงหลักแสนนะครับ เพราะว่าจะต้องมีในส่วนของเครื่องชงกาแฟ เครื่องกลั่นกาแฟ ดังนั้นเนี่ยมันจะค่อนข้างลงทุนสูงกว่าหน่อยนะครับ เครื่องก็จะมีตั้งแต่หลักหมื่นถึงหลักแสนหรือหลักหลายๆแสนเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยร้านประเภทนี้ก็จะใช้เงินลงทุนเยอะหน่อยนะครับ อย่างเช่นร้านหอมแฟร์เนี่ย เราก็จะใช้เงินลงทุนประมาณแสนหลักแสนกลางๆนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าต้องลงทุนอะไรกันบ้างในร้านหอมแฟร์นะครับ เพื่อเป็นตัวอย่างนะครับ ให้กับเพื่อนๆทุกคนเผื่อคิดอยากจะเปิดคาเฟ่อยากเปิดร้านกาแฟที่เป็นกาแฟเกรดพรีเมียมหรือ specialty เดี๋ยวมาดูกันครับ อย่างแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของด้านทำเลนะครับ ซึ่งร้านหอมแฟร์คาเฟ่เราเนี่ยเป็นบ้านของตัวเองนะครับ เป็นที่ดินเปล่าตรงนี้มาก่อนนะครับเราก็ปลูกสร้างขึ้นมานะครับ ก็สำหรับคนที่ออกแบบเป็นก็อาจจะไม่ต้องเสียค่าออกแบบ แต่ถ้าใครออกแบบไม่เป็นก็จะมีส่วนของค่าออกแบบเพิ่มเติมมาตรงนี้ครับ พอเราออกแบบมาปุ๊บนะครับ ก็จะมีค่าวัสดุต่างๆนะครับ เช่นโต๊ะเก้าอี้หรือบาร์เคาน์เตอร์นะครับ แต่ตรงนี้ครับของเราจะเป็นเก้าอี้ที่ทำเอง บาร์เคาน์เตอร์ตรงนี้ก็จะทำเองนะครับทำให้ประหยัดต้นทุนไปได้เยอะมากๆเลย พอเสร็จแล้วนะครับ เราก็ต้องมีป้ายไฟด้วยนี่ครับ หรือป้ายที่ให้เห็นว่าร้านเราขายอะไร เพื่อคนที่เขาเดินทางไปมาเนี่ย เขาจะได้เห็นชัดๆนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็อาจจะเป็นการตกแต่งนะครับ ภายในร้านนะครับ ซึ่งหอมแฟร์คาเฟ่ของเราเนี่ยจะตกแต่งให้ออกแนวธรรมชาตินะครับ ดูสะอาดตา ดูรู้สึกอบอุ่นเวลามานั่งทานที่ร้าน พอเราทำโครงสร้างทั้งหมดเสร็จนะครับ ติดกระจกนะครับ แล้วก็ เอาพวกเก้าอี้พวกโต๊ะมาวางเสร็จเรียบร้อยครับ อีกหนึ่งส่วนที่ขาดไม่ได้เลยก็คือในส่วนของการทำวัตถุดิบ ในเคาน์เตอร์ครับ ส่วนแรกเลยนะครับก็คือเครื่องชงนะครับต้องดีนะครับ เพราะเวลาเรากลั่นกาแฟเนี่ยจะได้รสชาติที่อร่อย แล้วก็เครื่องบดนะครับต้องดีด้วยนะครับ เพราะว่าละเอียดไปก็ไม่ได้หยาบไปก็ไม่ได้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งส่วนนะครับ ก็จะเป็นเครื่องปั่น เครื่องปั่นสำคัญมากเวลาลูกค้าสั่งเมนูปั่นเมนูสมูทตี้ ถ้าเป็นเครื่องที่ไม่ดีเนี่ยมันจะไม่ค่อยละเอียด ปั่นออกมาแล้วมันจะไม่เป็นเหมือนเนื้อไอศครีมทำให้ดูไม่น่ากิน แต่ของเราเนี่ยใช้เครื่องอย่างดี เวลาปั่นออกมาจะน่ากิน ต่อมาก็จิปาถะครับแก้วกาแฟหลอดทิชชู่ แล้วก็พวกวัตถุดิบนมต่างๆนะครับ และนี่นะครับก็คือทั้งหมดเลยนะครับ ที่เราจะต้องลงทุนนะครับ ซึ่งร้านหอมแฟร์คาเฟ่นะครับ ก็ลงทุนไป ประมาณหลายแสนนะครับสามแสนกว่าบาท เพราะว่าหลาย ๆ อย่างเราก็ทำเองด้วยนะครับ ถ้าไม่ทำเองก็จะ โดนมากกว่านี้นะครับ ดังนั้นครับก็เพื่อนๆเลือกเอานะครับ ว่าจะใช้กาแฟโทนไหน ถ้าเป็นกาแฟแบบธรรมดาทั่วไปก็หลักหมื่นนะครับ หรือว่าถ้าเป็นกาแฟสดก็แล้วแต่ทำเลนะครับ แล้วก็แล้วแต่ร้านแล้วแต่ เมล็ดกาแฟต่างๆนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะได้ไอเดียนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์ก็กดติดตามได้เลยครับ